สวัสดีทุกคนกลับมากับBOSSUMอีกแล้วนะจ๊ะ
เย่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 
อ่ะ เรายังอยู่กับซีรีส์ Girls Planet เก้าเก้าเก้า อยู่จ้า
เจ้าประจำของเรานั่นเองนะจ๊ะ
ไม่หนีหายไปไหนทุกคืนวันศุกร์
พูดเหมือนจัดรายการอยู่เลยตอนเนี้ย เออ
<laughs> ซึ่งรอบนี้เนี่ย เป็น mission ที่สอง ที่ชื่อว่า Combination Mission
สำหรับทีมสุดท้ายที่เราจะมา reaction วันนี้ ชื่อทีมนี้ก็คือมีชื่อทีมว่า Drawing Sound นั่นเอง
อ่า
ซึ่งมากับเป็นเพลงของรุ่นพี่ BtoB กับเพลง Missing You นั่นเองนะจ๊ะ
อืม
ก็ได้ยินชื่อเพลงก็น่าจะรู้แล้วว่าทีมนี้มาในเป็นทีม vocal เนาะ
อ่า อาจจะพลิก
อือฮึ
<laughs> ไม่ใช่ไม่พลิกจ้ะ
คงจะไม่แรปเอ่ยอะไรใดๆนะไม่เอ่ย
อันนี้คือไม่พลิก ซึ่งทีมนี้เนี่ยเป็นทีมหกคนเนาะ
หกคนไปดูเลยไหม
เราไปดูกันเลยไหม
ไปดูเลยดีกว่านะถ้าพร้อมแล้วไปเลยจ้า
เออ เพื่อไม่เสียเวลานะจ๊ะ Missing you Missing ใจ
หกคนจ้า
เออ หนังนั่งมาเลย
คือเห็นภาพแล้วนึกถึงแบบ stage produce เลย
หนังนั่งอีกแล้ว
โอ้
เขาพูดอะไรอ่ะ เอ อ Missing you
It's missing you อืม อารมณ์ตอนเปิดมาดีมาก
คือทุกคนเศร้ากันหมดเลยอ่ะ ทุกคนเศร้าเหงาหงอย
อืม น้องเสียงใสอะ เสียงสวรรค์
โอ้เสียงดีมาก เออ
Repeat
พี่เขาบอกแรปด้วย
เอ อืม อืม น้องคนเนี้ยเสียงดีมาก เลิศ
โอ้เสียงเพราะมาก น้องคนนี้เสียงเพราะมาก
โอ้เสียงดีมาก
โอ้
โอ้ คนนี้แรปดีมาก โอ้โอ้ โอ้ my god เฮ้ยขนลุกเลยเมื่อกี้
เดินหนึ่งมานะ
โอ้อืมดีมาก
โอ้
ไปเลิศโอ้
แอดลิบหวานๆนะยูรินะ
โอ้ขนลุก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 ว้าวดีอ่ะดีอ่ะคือมาเรียบๆง่ายๆแต่ว่าดูขนลุกอะทุกคนเลิศขนลุกนะแอบขนลุกนะ
ก็คือปัง
จริง
เป็น vocal ที่ผสมแรป
คือแรปก็ดี vocal ก็ดี
ซึ่งน้องแรปคนนั้นอะสองคน
สองคนมีสองคน
ก็คือ vocal ได้ด้วย
ใช่เลิศมาก
เออแล้วตรงนี้
แล้วคือแบบ อู้คือว้าวมากแต่ที่ต้องพูดถึงเลยก็คือน้องจำชื่อน้องไม่ได้น้องคนที่เป็น main vocal
เออ น้องญี่ปุ่น
ใช่น้องคนนั้นอีกแล้วน้องคนนี้อีกแล้ว
ใช่ไหม ใช่
น้องคน
น้องคนนี้เสียงดีมาก
น้องคนนี้คือแบบชมไปหลายรอบแล้วมากแล้วมาแบบเป็นก้อนแบบหลายก้อนแล้วคือทำได้ดีหมดเลยอ่ะถูก
น้องชื่อเรนะใช่ไหม
ใช่อ่ะถูกใช่ไหม
ใช่ใช่น้องชื่อเรนะเออจำได้ละ
ใช่ไหม น้องคือแบบเป็น vocal ฝั่งญี่ปุ่นที่เราเราเราชอบที่สุดอะคนนี้
ปังมาก ที่แข็งแกร่งเลย
ที่แข็งแกร่งคือแบบเป็น main vocal หลักๆจริง
เออ ซึ่งจริงๆน้องยูรินะเนี่ยที่เป็น
ๆอือฮึ
center ที่ได้ที่หนึ่ง
อือฮึ
ตอนแรกน้องอ่ะเป็น main vocal แต่คือเหมือนน้องแบบ high note ไม่ได้อะไรไม่ถึงเพราะเขาเปลี่ยนคีย์ไง
อ่า
เออ
ก็เลยมีการสับเปลี่ยนเหรอ
เพราะใช่น่าจะ
อืมแต่ก็คือได้ได้น้องเรนาก็คือก็คือดีแล้วล่ะ
ใช
ก็คือทำให้โชว์ออกมาคือ
่
perfect น้องจอมินก็เลิศนะเอาจริง
เออ น้องจองมินดี นี่ชอบตั้งแต่น้องอยู่
ดี
My Drop แล้ว
เออ
นี่ก็ตาม
ก็ก็โอเค
แอบโหวตให้อยู่ใช่
เออ
ชอบชอบ
จริงๆก็ก็เลิศอยู่
ก็คือเสียงหวาน
ใช่เอามาพูดถึงภาพรวมของโชว์กันบ้างดีกว่าคือนั่งดูเหมือนนั่งดู produce อะจริงๆใช่ไหม
ใช่ใช่อารมณ์เหมือนดูโปรดิวนั่นแหละ
ใช่แล้วคือแบบฉากเอยเซตเอยอะไรเอยก็คือแบบ
ก็เหมือนกันเลย
ใช่
อีต้นไม้นั่นอะเหมือนกันเลย
<laughs> อมริยุสหรือเปล่า
เอามารียูสตั้งแต่หนึ่งศูนย์หนึ่งแล้วทุกคน
ใครจะรู้
แต่ยังไม่จบทุกคน
อือฮึ ยังไม่จบเท่านี้
อี พี เนี้ยมันมีเขาปล่อย special บางอย่าง something ก็คือ mission หน้า ซึ่งก็คือเป็น
นะฮะ
new song ทุกคน
ใช่ก็เหมือนเป็นรอบคอนเซปต์ mission
เออเป็นรอบคอนเซปต์ที่จะให้พวกเราชาว Planet Guardian Guardian ปะ Guardian เลือก
นะฮะ
อ่า
ว่าอยากให้เพลงไหนใครเป็นคนร้องอะไรอย่างนี้เออ
ว่า ใช่ใช่เหมือนประเดี๋ยวนั่นแหละ อ่า เราไปฟังเพลงกันเลยดีกว่าไหม อยากฟังเพลงใหม่ อ่า เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไง
걸스플래닛의 세 번째 미션, Creation 미션의 신곡을 공개합니다.
Creation Mission นะจ๊ะทุกคนชื่อชื่อโจทย์อู้
โอ้ เพลง Snack
Snake อู้มีความแบบเซ็กซี่นะ
โอ้เพลงนี้ต้องฮิคารุเลย
Dance
คือหนึ่ง
อืม Shoot
โอ้ เพลงชุด
อืมอันนี้มีความแบบสดใสน่ารักนะ
โอ้ยฉันชอบเพลงนี้
อืมอู้เพลงดีนะ
โอ้
อืม
น้องมายาต้องได้เพลงนี้อ่ะ โอ
น่าสนใจ
้ ชุดชุด
You We Plus Me from Love
You Meet กับ Love
อืมโอ้เหมือนเพลงของวงอะไรสักอย่างหนึ่ง
โอ้
โอ้สั้นจัง
ยูโทเปีย
ยูโทเปีย อืมไอแบบ feel pop dance เนาะ
โอ้นี่มันเพลงเทฉันเลย
อืม เพราะรู้สึกว่าเพลงนี้จะต้องแบบมี vocal ที่แบบปัง
โอ้ยโอ้
ๆอืม
플래닛 가디언 여러분,
ได้เพลงปังๆฟังแล้ว
หมดแล้ว
지금 공개된 신곡과
ทุกคน
อู
어울리는 소녀를
้
โอ้ my god
ก็เพลงดีอ่ะเพลงดีหลายเพลงเหมือนกันนะทุกคน
걸스플래닛 공식.
ก็
ดีมาก
เพลงดีหลายเพลงเหมือนกันนะเอาจริง
โอ้ my god คือมีด้วยกันเท่าไหร่นะห้าเพลงสี่
อ่ะ สี่เพลงสี่เพลง
ก็คือเราเช็คในในแอปแล้วล่ะ
อือฮึ
ในแอป Universe แล้วล่ะว่าเขาให้เลือกสี่เจ็ดคนเจ็ดคนสี่เพลง
อือฮึ
อ่ะ เรามาพูดกันถึงพูดทีละเพลงกันดีกว่าว่าเป็นยังไง
อือฮึ
เริ่มจากเพลงแรกก็คือเพลง
Snake
Snake อ่ะ มันมีความ crush crush ยั่วๆหน่อยนะ
เป็น มีความยั่วๆมีความเซ็กซี่ ฟังแล้วนึกถึงเพลงอ่า
เออ
Rumor
อ่า แต่อันนั้นคือ
ของ Produce สี่สิบแปด
เกินไปนิดนึง อันนั้นเซ็กซี่จ๋าไง
มีความโตนิดนึง
จริงๆอ่ะ ตอนฉันฟังเพลงนี้ครั้งแรกเมื่อกี้
อือฮึ
ฉันนึกถึงหน้าน้องฮิคารุ น้องฮิคารุน่าจะเหมาะกับคอนเซปต์นี้ นี่นี่คิดว่านะ
ได้นะเอาจริงๆเวลาน้องแบบเล่นหน้าเล่นตามันดูเข้า
เออ ใช
จริง่ๆยังคิดไม่ออกเลยว่าใครจะเหมาะกับเพลงนี้เสี่ยวถิง
อ่า
ต้องมีหนึ่ง
ก็ได้อยู่ พอ mission อื่นๆ คือน้องแบบจะมีความ
จะยังอยู่ใน
หวานหน่อยๆเนาะ
จะมีความแบบก็ดูเซ็กซี่นะแต่ยังมีความแบบกลางๆอยู่แต่อันเนี้ยถ้าได้มามันก็จะได้จะได้ดึงตรงนั้นออกมาได้อีกหน่อ่ย
เออ ติดหวานคือยังไม่เซ็กซี่ ใช ก็น่าสนใจก็น่าสนใจ
อืม
อ่ะ
อ่ะมาที่เพลงต่อไปกันดีกว่า
ใช่ ชื่อเพลงอะไรจ๊ะ
นั่นก็คือเพลงที่มีชื่อว่า Shoot
ยังไง
เป็น feel แบบน่ารักสดใสเนาะ
นะเออเนี่ยตอน
คือฟังแล้วนึกถึงแบบ Twice เอยแบบ
เออ ประมาณนั้นทวายแบบ
Weekly อะไรอย่างเงี้ยได้นะได้
ใช่ทวาย Cheer Up อะไรอย่างเงี้ย ก็คือได้
อืม
เราก็ชอบเพลงนี้
อืม
ส่วนตัวก็ชอบเพลงนี้
คิดว่าใคร
ภาพแรกที่ฉันจะ pick สำหรับเลือกลงเพลงนี้ก็คือ ต้องขาดน้องควินมายาไม่ได้
<laughs> จริง
เพลงนี้น้องต้องอยู่ลงลงไปตรงนี้ แต่มันก็จะขัดกับที่เราเคยพูดไว้
ว่าอยากให้น้องเปลี่ยนลุคบ้าง
อืม
อือหือ
แต่เอาจริงๆลุคนี้ลุคของน้องณปัจจุบันเนี่ยก็คือเหมาะกับเพลงนี้
สำหรับฉันเหรอฉันคิดไม่ออกอะ
<laughs>
โบราก็ได้นะ
อืมโบราก็ได้อยู่
เพราะยังไม่เห็นโบราในรายการนี้ที่มาแบบลุคนี้เลยเพราะส่วนใหญ่จะมาแบบ
แต่เห็นใน Candy
เอออันนั้นอันนั้นก็ถือว่าเป็นเพลงของตัวเองเนาะมันก็ไม่นับละกันก็ถือว่าเป็นเพลงอีกเพลงหนึ่งที่น่าสนใจ
เออ อ่ะ ใช่ นี่นี่ชอบเพลงนี้เป็นอันดับสอง
เพลงต่อไปก็คือเพลง You Plus Me
อ่า
เท่ากับ Love นั่นเอง
ถ้ากับ Love ด้วยอ่ะจริงเพลงนี้ฉันก็ชอบ <laughs> เฮ้ยฉันชอบเยอะมาก
อ่ะจริงๆส่วนตัวเราชอบเพลงนี้ที่ส่วนตัวเราชอบเพลงนี้ที่สุดสำหรับการฟังตอนนี้นะตอนนี้ชอบเพลงนี้ที่สุดฉันอยากให้
เหรอ อืม ฉันว่า
ฉันอยากให้พี่สาวยูจินได้เพลงนี้
ได้อยู่นะเออ
คือพี่สาวยูจินก็อืมก็ไม่ได้กรุบกริบน่ารักสดใสมานานแล้วนะหลังจาก
อุ้ยได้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 
ซี โอ ซี อันนี้ก็แบบไม่ได้แบบน่ารักจ๋าเกินไปอันนี้ก็ยังมีความแบบดูโตนิดนึงดูมีความ
เออใช่เป็นความสนุกฟันๆแบบ
อ่าฟันฟันเอออะไรอย่างเงี้ย
ผู้ใหญ่นิดนึงเออคอนเซปต์นี้เข้ากับยูจิน
เข้านะว่าป้าเออ
จริง ใช่ ฉันก็คิดว่าอย่างนั้น
เพราะว่าน่าสนใจอ่ะเธอล่ะ
ส่วนฉันเลือกน้องแชฮยอน
อืม
เออ
น่าสนใจน่าสนใจ
น้องแชฮยอนน่าจะเหมาะกับคอนเซปต์แบบนี้ ฉันกำลังนึกภาพน้องแชฮยอนเต้นเพลงนี้
อ่ะถ้าอยากได้ก็ต้องถ้าอยากให้ได้ก็ต้องไปโหวตนะจ๊ะ
อ่า
อ่ะ มาถึงเพลงสุดท้ายกันแล้วนะจ๊ะ
อ่ะ
นั่นก็คือเพลง Utopia นั่นเอง
ฉันพูดเลย
Utopia เพลงนี้นึกถึงเพลง อ่า ทาชิมานา ของ Produce สี่สิบแปด
เออ มันจะต้องสร้างตำมันต้องสร้างตำนาน
คือเพลงเนี้ยฟังแล้วแบบมีความรู้สึกว่าต้องมี high note ปังๆรออยู่ข้างหลัง
ฉันชอบเพลงนี้ที่สุดในเวลาที่ฟังมา
อือหือ
มันทำให้หวนนึกถึงตอนฟังคอนเซปต์ของ Produce สี่สิบแปด ฉันก็ฟังทาชิมานะวันละร้อยกว่ารอบ
อือหือ
ฟังแค่ฟังแค่ท่อนสิบวินาทีนะนะ ฉันต้องให้โบรา ฉันฟังโบราตั้งแต่วินาทีแรกที่
เนาะ
เขาง้างปากร้อง
โบราก็ได้เพลงนี้
โบราต้องให้เพลงนี้ทุกคน
ฉันว่าเพลงนี้ยูรินะก็ได้นะ
อ่า ก็น่าสนใจนะ
อืม
เพราะน้องก็มีความแบบหวาน
เพราะหน้าตาแบบหน้าตาหวาน
ๆก็น่าจะเหมาะกับเพลงนี้
อืม
น่าจะเข้านะ ก็น่าสนใจ
ก็ไม่แน่ ถ้าอยากได้ก็ต้องโหวต
เออ ตอนนี้คือจินตนาการภาพของทุกคนไปอยู่ในเพลงแต่ละเพลง
นั่นเอง เออ ก็ไม่แน่ก็อาจจะมีพลิกโผล่แบบคนหนึ่งอาจจะไปอยู่อีกทีมหนึ่งก็ได้
อ่า ก็อาจจะเป็นไปได้
คนที่แซ่บๆก็อาจจะมาอยู่ทีมนี้ก็ได้ ใครจะรู้
เออ อาจจะโดนแกงเกิดขึ้น
เออ
อาจจะโดน Planet Guardian แกงเกิดขึ้น
เออเดี๋ยวรู้เลย ตั้งหน้าตั้งตารอสำหรับรอบต่อไป
ยังไม่ได้เห็นในวีคหน้าหรอกทุกคนซึ่งวีคหน้าก็ยังเหลืออีกอีกหลายทีม
อืม เพราะว่าวีน่าก็ยังเหลือ
ซึ่งจะมาเจอเราในอีกครั้งในวันศุกร์หน้านะจ๊ะทุกคน
ถ้าใครที่อยากดูคลิป reaction ของเราสำหรับ stage อื่นๆ หรือว่า mission อื่นๆ ก็สามารถคลิกดูข้างบนนี้ได้เลยนะจ๊ะ
ใช่จ้ะ
อือหือ
สำหรับใครที่อยากจะให้เมนตัวเองเนี่ย เลือกเพลงไหนได้เพลงไหนก็เข้าไปโหวตนะทุกคนตอนนี้เปิดโหวตแล้วจ้ะ
จริง
เพลงละเจ็ดคนนะจ๊ะ
รีบโหวตกันนะ
ใช
รีบโหวต่เลย
เดี๋ยวเราก็จะไปโหวตละ
ใช
สำหรับใครที่ชอบ่คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe กับเราด้วยนะจ๊ะ
ส่วนพวกเราก็ต้องลากันไปก่อนนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่จ้า อันยอง
안녕.